รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ละมุนครูกศนตำบลพะวง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ยินดีต้อนรับสู่กศนตำบลพะวง วันนี้ทางกศนตำบลพะวง ขอนำทุกท่านสู่การนำเสนอสื่อวิดีทัศน์หลักสูตรการนวดออนไลน์ ทางกศนตำบลพะวง มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการด้านการนวด โดยมากด้วยประสบการณ์และผ่านมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข ขอเชิญท่านพบกับท่านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ คุณหมอบุญเกิดโขดสันเทียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกศนตำบลพะวงนะคะ ก็ได้เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการนวดไทยมา ก็คือท่านคุณหมอบุญเกิดโขดสันเทียค่ะ ซึ่งคุณหมอบุญเกิดโขดสันเทียเนี่ยค่ะจะเป็นวิทยากรประจำของกศนตำบลพะวง โดยที่กศนตำบลพะวงเนี่ยค่ะจะมีอาชีพหลักของพื้นที่ก็คือการนวด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ คนส่วนใหญ่ของพื้นที่ตำบลพะวงเนี่ยค่ะก็จะมาใช้บริการการนวดกันประจำก็ประวัติความเป็นมาของการนวดเนี่ยค่ะ ทางคุณหมอคิดว่าเราเปิดการนวดมานานแล้ว แล้วก็อยากให้คุณหมอเล่าความเป็นมาของการนวดที่เราเปิดมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ความภาคภูมิใจของคุณหมอที่ได้มาอยู่กับกศนตำบลพะวงมาเป็นระยะเวลาหลาย ๆ รุ่นแล้วค่ะ
คือปัญหามีอยู่ว่าตอนแรกนะเขาก็สรรหาครูภูมิปัญญานะด้านนวดแผนไทย บังเอิญนะ กระทรวงวัฒนธรรม เขาก็ มาเลือกผมคน นะในจำนวนหลายๆร้อยคน ก็ไปติดในนั้นพอได้เสร็จแล้วเขาก็เชิญให้ไปสอนที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายสอนเด็กป .3 ป .4 ป .5 ป .6 นะ ประมาณ2 ปีต่อจากนั้นทีนี้ทางกศน เห็นความสำคัญว่าการนวดแผนไทยนี้จะมีประโยชน์ กับ บุคคลทั่วไปสามารถที่จะไปประกอบเป็นอาชีพและเป็นอาชีพเสริมได้ก็เลยได้เชิญผมเข้ามาสอนที่นี้นะแล้วก็ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดที่มากศนนี้นะทุกๆคนที่นี้นะครับในฐานะที่ผมเป็นวิทยากรก็เชิญมาผมก็ภูมิใจเพราะว่าเป็นกันเองเหมือนกับพี่กับน้องเหมือนกับคนครอบครัวเดียวกันมีอะไรเราก็มาศึกษาหาความรู้ปรึกษาหารือกันทำให้ วิชาชีพนี้ ไปไกลมาก จากใจจริงว่าผมไปไกลมาก ไปไกลมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าการนวดแผนไทยนี้มีประโยชน์มาก
จากนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการนวดแต่ละขั้นแต่ละตอนของการนวดไทยว่าเขามีขั้นตอนอย่างไรที่ทางกศน.ตำบลพะวงเปิดเรียนมาค่ะค่ะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะมานวดนะแล้วก็มาเคารพครูบาอาจารย์เราก่อนคือปู่ชีวกมพัฒน์ผู้ให้กำเนิด แพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นยาไม่ว่าจะเป็นนวดสรีรวิทยาคือตัวนี้เราเคารพปู่ก่อนที่เราจะมา เรียนตรงนี้นะครับสวัสดีครับ ท่านี้ท่านวดนะครับเป็นราชสำนักนะเรางอขาผู้ป่วยอันนี้เป็นขาในนะครับตอนจุดแรกนะตรงนี้ ตอนนี้มีสองเส้นเส้นที่หนึ่งนะมือต่อเส้นที่สอง อันนี้เส้นหนึ่งอะไรมาเลยเส้นที่สองนะเราใช้มือที่ทาบลงแล้วกด ทาบลงแล้วกดมีสามตอนนี้เองหนึ่ง สองสามแล้วก็มา เส้นที่สองเส้นที่สองก็ต่อตรงนี้ครับตรงนี้เอง หนึ่ง ต่อไปนี้ครับนับถึง1 ถึง 10อันนี้คือขา ในครับขาในแต่นี่เป็นขานอก ขานอกมี นี่ครับติดประตุ่มตรงนี้นี่มันมีตรงนี้ฮะ1 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ต่อมาอีกนึงลงวันนี้มีสามเส้นนะครับ สามเส้น อย่างนี้ก็ได้นี่ก็ได้ อันนี้ลงนิดหนึ่งมันจะถึง แค่แบบนี้ ที่เส้นที่สามนะครับเส้นที่สาม จะเปิดประตูลมก็ได้เปิดประตูลมตรงนี้ อันนี้ถ้า ตอนไหนตอนนั้นตะแคงนะครับเพราะเวลามีน้อย เราจับขาผู้ป่วยนะครับปึ๊บ ข้างในที่หนึ่งมือวาง นี่นะครับเส้นที่หนึ่งพอวางปุ๊บโน้มตัวไปเลยนะครับ นับถึง2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วก็มา ตรงนี้อันนี้เป็นสลักเพชร กด รอบสลักเพชรครับกด รอบสลักเพชรครับ ถ้าเราจะนวดตรงนี้ ใช้ท่านี้ก็ได้ นี่คือ เอามือแปะนี่ถูกสามเส้นเลยครับ ถูกสามเส้นเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู เส้นหลังนี้นะมันจะมีอยู่สองเส้น คนป่วยจะรู้เลยว่าเรานวดเป็นไม่เป็นเนี่ยมันถูกเส้นเขา เส้นเขาเสร็จแล้วมา ตรงนี้นะ ถ้าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะ กดอย่างนี้ก็ได้แต่มันไม่มีแรงต้องใช้ท่านี้ ก็ได้ สัก10 ครั้งนะครับแต่เรา ทำนั่นหน่อยสองมือก็ได้ยังหนักเลยนะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้เอ็นร้อยหวาย หรือว่าท่าบ้างก็ได้ กดมาเลยนี่ครับ ถ้าความนี้ก็เหมือนกันมีสองเส้น นี่เส้นหนึ่งนะเส้นหนึ่งมานี่ เส้นสองติดกันเนี่ย อันนี้จะรู้แค่คนผู้ป่วยนะเพราะมีเส้นให้เราเห็นอยู่ พอด้านนั้นนี่แล้วมาด้านนี้ด้วยนะครับแต่ต้องไปอยู่ฝั่งโน้นนะ มาขา นะ ขาแล้วใช้ ของมือกดลงนะ มีสามตอน นะสามฝ่ามือนี่ฝ่ามือหนึ่ง นี่ฝ่ามือสองนี่ฝ่ามือสาม เดี๋ยวนี้ก็มาเดินตอนนี้ ถูกเส้นเนี่ยดูนี่กดเลย ก็ได้ คอเอียงคอหันไม่ได้ มาใช้ก่อน ถ้าของผมที่สอนประจำของลูกศิษย์นะถ้าคอเอียงไม่ได้ ถ้าคอตกหมอนนะให้กดจุดนี้เสร็จแล้ว1 2 3ให้คนป่วยหันไปทาง ขวามือนี่1 2 3กลับมาลุก1 2 3กลับมา1 2 3แล้วมาข้างนี้มั่ง1 2 3 1 2 3 1 2 3อันนี้คือแก้คอตกหมอนแต่ถ้า วิงเวียนศีรษะเนื้อหน้ามืด เป็นลม วิงเวียนศีรษะนะมี3จุดหลังนี้ บ่านี่มี1 2 3พอกดนิ่งๆแล้วให้คนป่วยหันมาด้านนี้ หันช้าๆพอกดจุดหนึ่งแล้วผู้ป่วยหันมานี้ช้าๆ หันมาได้ช้าๆนี่คือ คอตกหมอนนี่ไม่เจอครับ 1000% แต่ถ้าปวดศีรษะมีจุดกำด้นแล้วก็โดนขึ้นจุด มี3จุด แล้วก็อย่าลืมนี่คือตรงท่าดอกไม้ดีสำหรับผู้ป่วย ที่วิงเวียนหน้ามืดตาลายจะเป็นลม ก็แทน คลายเครียดใช่จุดนี้ จุดนี้ทำแก้คลายเครียดแก้ทำให้ตาสว่างนะครับจุดนี้ ที่เราสอนกันมา ทำให้ตาสว่างนี่จุดคลายเครียดได้ ไม่ จาก25จุดก็มีจุดสำคัญ ถ้ามาอีก ปวดสะบัก ก็มีสองจุดจุดนี้ ถ้าเขาปวดสะบักมันจะมีเส้นให้เราเห็นเลยถ้าเรากดแล้วไม่ดังกึกกึกกึกนั่นแหละคือเนี่ยเป็นกึกกึกเลยเนี่ยนี่คือปวดสะบัก ให้ย่ำตรงนี้ นั่น แล้วก็ได้นี่ก็เหมือนกันไม่เจอ แต่ถ้าคนที่ จมูก เป็นหวัดหรือหายใจไม่สะดวกให้กดจุดนี้จุดนี้วิ่งขึ้นไปศีรษะ จุดนี้วิ่งขึ้นศีรษะ ทำให้จมูกโล่งเลยจุดนี้เช่นเดียวกัน วิ่งไปศีรษะทำให้จมูกโล่งนะจุดนี้ แขนยกไปขึ้น คือแขนยกไปขึ้นอยู่จุดหลังนี้นี่แก้อาการนะเพราะหลังจากที่นั้นเห็นแก้อาการนี่คือจุดแขนเนี่ยท่านเห็นว่าจุดแขนจุดแขนนี้จุดแขนนี่จุดหนึ่งไอ้จุดสองข้างหน้านี่คือจุดแขน นี่ไปแขนหมดเลย นี่ไปแขนหมด ที่จุดนี้ไปแขนหมดตรงนี้ไปแขน แล้วก็ ถ้าเขาปวด นี่ยกไปขึ้นนะ นี่จุดนี้จะมาเรื่องนี้ ให้มันกระดิกได้เลย นี่แก้ปวดแขนนะแขนยกไม่ขึ้นแขนไม่มีแรง มันจะมาชุดนี้มา นิ้วนี้ แต่ถ้าถามว่าเมื่อกี้นี่ มีนวดฝ่ามือนี่หลังมือไม่ล่อง คู่หนึ่ง หนึ่งสองสามคู่กับสาม หนึ่งสองสองคู่กับห้า นี่คือนวด ในมือ แต่แล้วพลิก การนวดนี้มีประโยชน์ ทำให้ท่านนี้ผ่อนคลาย หายได้โดยไม่ต้องใช้ยา หมายถึงมันไม่เป็นมากนะครับถ้าเป็นมากก็ธรรมชาติต้องส่งโรงพยาบาลครับทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดนะ ท่าน ที่อยากจะศึกษาวิชานี้ก็มีทั่วไปนะเช่นในวีดิทัศน์หรือที่สอนนวดทั่วไปแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออาจารย์ ผู้ที่จะถ่ายทอดนั้นต้องมี ความเป็นครูมีความรู้พอสมควรนะในฐานะที่ทำไมถึงผมพูดอย่างนี้ผมอยู่ จุดนี้มีคนมาถามมากที่สุดจบอะไรเรียนมาจากไหนมีความรู้เท่าไหร่นวดแก้อาการเป็นไหมนะนวด5จุดเป็นไหม25จุดเป็นไหมอันนี้หมายถึงระดับสูงเลยนะ5จุดเนี้ยแล้วก็ปัตตาคาตนอกปัตตาคาตในเป็นไหมแต่ถ้าท่านสนใจนะครับ เราก็มีที่ให้ท่าน ได้ศึกษาหาความรู้อีกมากมายหลายที่ แต่ถ้าไม่มีที่ก็ลองมาดูในที่ของเราเนี่ยนะครับ ผมยินดี ที่จะเปิดใจให้ท่าน เรื่องการศึกษาตำรับตำราก็มีมากพอสมควรและก็ พูดจากใจจริงนะครับ บาทเดียวสลึงเดียวผมไม่เคยเรียกร้องจากนักเรียนเลย9 ปี ผมเขียนตำราแก้การเอง ประมาณหลายหลายหน้าครับ ถ้าคิดเป็นเล่มก็ประมาณเล่มละ500ก็คงไม่แพงเพราะเขียนจากเกิดแรงงาน ผมให้ลูกศิษย์ของผมให้ประชาชนที่สนใจด้านนี้ให้มาศึกษาหาความรู้นะครับ และเอาไปใช้ได้ และก็อาจจะได้เป็นมรดกตกทอด ต่อบรรพบุรุษเรารุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป ผมคิดอย่างนี้ ผมจึงอุทิศวิชานี้ให้แก่พวกท่านทั้งหลายที่สนใจนะครับ